เจ้าอยู่ไหนวะ ข้าวเจ้าอยู่ไหนวะ ข้าวเจ้าอยู่ไหนวะ ข้าวเจ้าจะมาหาพ่อไหมเนาะพ่ออยู่ข้างนอกนี่ ออกมาเร็วหูหลูบ ไปครับพ้องอยู่ใต้เตียงปะ
นี่อะไรกับคือ
เดี๋ยวมา
อยู่หน้ากล้องแล้วยังเข้าหน้ากล้องแล้ว
เออมายืนหน้ากล้องยัง เอาเอา ว่าไงใครเรียกเขามาบ้านอ่ะ <laughs>
หนูอ้วนจังเลยลูก
ถือถือถือไว้ถือไว้ มานี่ กูจะแกล้งทั้งคนทั้งหมา
อิหยัง
ถุงตด
<laughs> แกล้งเจ้าของพร้อม
ทุกคนรู้จักถุงตดบ่
พระเจ้า
ขนมมานี่นะ ขนมมานี่โคตรแซ่บเลย
น้องลงมาอะไร
ขนมยังกันบ่ให้กินน้ำอืม เขาจะบีบ บีบแล้วมันจะแตก ถุง ถุงตดนี่นะครับเวลาบีบบีบอย่างเงี้ยพอมันแตกมันจะมีกลิ่นเหม็นเหมือนตดมากตอนเด็กๆใครเคยเล่นบ้างครับตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นกัน อันดับแรกเขาหยิบให้มันพองพอพอมันแตกปุ๊บมันจะเหม็นตดนะครับลอง ย่ายย่ายป้าคนนี้นะครับเป็นพี่สาวของแม่ผมของยายยงนะครับให้ดีดีด้วยกันเลยต้องเจอ มาแตกวะ
มันต้องเหยียบหรือเปล่า
รู้ละรู้ละ โอ้แตกเลยปะ
หุย
มาเร็วๆไม่ใช่ทีนี้นะเอาไปถ่ายรูป
ไอ้ตด
แม่อีหลีผู้ใดตรวจ
มา
บ้านไหนมันตรวจเขามาหาที่แตก
ตดยัง
ผู้ใดตด
มันไม่ได้ตด
ตรวจใส่แอร์เลยวะ
ไม่ได้ตด
ใครตด
งานเราเป็นก็ยังเนี่ย
ผู้ใดตด
บ้านไหนตรวจแล้วมันเขาบ้านประตูไม่ใส่แอร์ไว้
ไม่ได้ตด
ข้านี่มาตด
โอ้ ไปขี่ไปมันตดมานี่
ไม่ได้ตด
ยัง เห็นปะ
มึงตดได้ปะคะนี่
บ้าไม่ตด
แม่เราบอกว่าเราแม่ก็ตดตดว่า
ลูกหนูได้กินตดไหมลูก
เดี๋ยว
มึงหาวเหรอหรือมึงตด
ได้กินตดไหม หืมได้กินตดปะ
อย่างนะตด
เอออย่ามาหาแอร์ลูกมาหาแอร์ได้ไหมย่าเออมาหาแอร์ลูก เออ หาแอร์โอ้งามกว่ามูถู ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีต้นก่อนนะ ไอ้ไม่ต้นบ่ลูกเขาช่วยไม่ต้นบ่ลูก
เจ้าไปหยัง
มาหาห้อง
มันแตกมันเหม็นเร็วโพด
กำลังคอง
น้องคือดำแท้
มันมีลูกเด้
ไม่รู้บ้าดูดอ่ะ
<laughs> ไม่บ่
เนี่ยพวกเนี้ย โอ้นมดำปีๆเลย
อันสวย สวยแค่ มึงหนาวกันเจ้า
ไม่อีตัวสวยนอน
มาเจ้าขึ้นมาหาพ่อสิเจ้าขึ้นมาหาพ่อ เจ้าขึ้นมาหาพ่อ
ไม่กูจะไปหายาย
เอา พ่ออยู่นี่
เอา
มาหาพ่อ
มันเห็นอย่างว่าสร้างบ่อมัน
มันสร้างวอน
มันยิ่งปืนนั่นแล้ว อันนี้ลูกเจ้าไม่รู้เจ้าหายายนั่งลงลูกนั่งลง นั่งหายาย
เจ้ามาหาพ่อ
เป็นกี่อย่างไรมันเนี่ย
อืม
เหม็นตด
มันเหม็นตดมันไม่ได้ไปไกล
เหม็นตด
ทุกก็ตายอย่างนั้นตดเหม็นเหม็นนี่ตด
เหม็นตด
มาไปทางมันอยู่ในห้องแอร์แล้ว
โอ้ย
บอกแม่มึงเห็นหยัง
เหม็นตด
เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าเหม็น
มันยานมันยานมากระโพกจะไม่เห็นมันยานแบบนี้
เขาเจ้า
มันบังกับพู
นั่น มึงถือดาแล้ว
การรู้แล้วมันยานแต่มือพูดแล้วมันเห็นตกใจอีกเนี่ยมันมันขวัญเสีย
เออมันขวัญเสียเห็นหาแม่บ่ใจดำ
ไม่ไอ้ที่เสียงดังอะมือแล้วมันยานประทัดเนี่ยมันไม่หมองดูเลย
เออเออเออ
มันยานมากเลยเอาเอานี้แล้วก็ใส่ดังอีกเอานี้
นั่นว่าแล้วตัว
หมามันใจมันเสียน่ะมันจิประสาทน่ะ
ถือดาบ่
เจ้ามาหาพ่อมาเจ้ามาหาบักแบงค์มาโอ้ไม่ต้องกลัวนะ
อุ้ย อุ้ย
พ่อพ่อ
หนูย่านประทาดกันเมื่อนั้นเมื่อปีใหม่น่ะ
เออ
ยังมาทันได้เศร้าเหม็นตดอยู่
ถ้าเห็นได้แบ่งแบ่งเสียงดังอะแบ่งเอานี้
เจ้าเดียว
เอาเอาไปที่ข้างนอกเก่งบาดแบ่ง
เอายัง
อดังตุกมัน
เออเออเออมาคุยมาเขาเจ้าเหยียบแผลกู
มันยานมันสิหาหมองลี
มันไม่ได้ดังตูบ เอา เอาไปใส่แอร์ด้วยก่อนไป
บาดแบ่งแบ่งแบ่งให้หมายานแบ่ง
แบกมึงแบบแม่นี่โอ้ย โอ้ย
หอมปะ
บอกว่ามึงบอกเขาเจ้ามันยัน
ไล่ตูนบักเขาเจ้า
ผู้ใดแกล้งเจ้ามาหาพ่อมาไหมมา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 หา
โอ้ยมึงเหมือนเจ้าเหรียญเราดิแม่
เอาออกเจ้าเล่นโอ้ยเล่นโคตรแม่ยังไงเนี่ย เอาออกไปเอียน้ำย่อยเอีย มึงบ้านน้ำย่อยเออ
บอกว่าร้อนนี้วันนี้ เออว่ะไล่สาราที่หายเราเล่นนี่อย่างบักเขาเจ้ากับย่าน
เจ้ามาหาพ่อมามาหาพ่อมามามาพ่อนะ
เล่นไหมมันหอมดีๆว่าได้มันต้องเล่นของเน่าของเหม็นนี่
<laughs>
มึงรู้นี่บักเขาเจ้าน่ะ พระเจ้ามันก็ย่านน่ะ
มาแล้วตัวเตีย
มันว่าอย่างโอ้ยมึงก็
มันเป็นที่พยาน
อซอตอแหลใส่ปากครับมึงเนาะให้กูถึกด่าเนาะ โอ้
นั่นตดอีหลีบานไผตด
ไม่ได้ตด
มึงบ้านไม่เรียนน้ำย่อยเก่งมึงบ้านเรียนน้ำย่อย
เหม็นโพดมา
เสร็จเด้อเอามาเสร็จเด้อ มันย่าน
ตอแหลงมาตอนนั้นกูเล่นเหมือนแรง โอ้โอ้มาเก่งตด
ตัวอีหลีบานนี่ว่าตัวได้ยินเสียงอยู่
บ้ามาเก่งตดมานี่มึงบอกนี่ทุเรศ
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยอย่ากัดกัน
ไม่ต้องกลัว
แหมแบงว่าได้วะ
จะยุ่งอยู่ไหนวะ
คือคักมึง
มันจะยุ่งมาดมตัว
คือคักมึงนี่คือคักมึงก็คือคัก
มันย่านเสียงบางกระโพก
มึงก็เกินไป
นี่ก็สวยเขาสวยพี่ลูก
บางทีมึงก็เกินไป
เขาสวย
แหมมีคนโอนเหรอพ่อมีคนโอนหรือมีคนด่ากูดิทำท่าแบบเอ้ยแบบมีมีมึงมาต้องมาอยู่น้ำกูเลยมึงไปหาป้าเลยไปหายายมึงพูดไป
ยายอยู่ไหนลูก
ใช่
ยายอยู่ไหน
เฮ้ยตามันมันน่ารักนี่นี่มุมนี่
ยายอยู่ไหน
ถือดูถือดู ลูกกูมันหักกูมาหาพ่อมา
หาปลาแบง
มามาหาพ่อมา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 หาพ่อมาหาพ่อพ่อไม่รักนะแล้วไม่มาหาพ่อมา
ไปหาปลาแบงไปลูกไปหาปลาแบงไป
ลังเลนะโพซิชันดี
มันเสียงดังนี่ค่ะมันย่านไง
มา ไม่ไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วพ่อไม่กลัวแล้ว
มาเย็นดีกว่าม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 าลูก
เนี่ยเห็นบอกไม่เห็นไม่ควรเสียนี่
ไม่อยาก น่าเป็นบ่มึง
มึงอย่าตด
มีเรียนไปย้อนรถตับตายตัวนึงอ่ะ
มาอย่าตดนะ
บางกะโพกมันนะนะ
อยากดูตรงไหนมึงเฮ็ดบังมึงเฮ็ดเสียงน่ะ
เอามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาหาพ่อเนี่ย
มึงเฮ็ดเสียงดังกูมันบ่ไปมึงเอิ้นน่ะมันบ่ไปมันเครียดมึงน่ะ
มาหาพ่อ มาหาพ่อ
ไปเร็ว
มาหาพ่อมาหาพ่อ
ไปเร็วลูกไปหาแบงค์ไปหาแบงค์ไปหาแบงค์ไป
เดี๋ยวมาหาพ่อ โอ้โอ้โอ้มามามากอดแบงแบงมาเนี่ยมากอดแบงแบงนะ
อ่า
โอ้พ่อขอโทษนะ พ่อขอโทษนะที่เล่นตดกับลูกนะ ต่อไปพ่อจะไม่ตดแล้วนะมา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 
บักหัวมันดีเซอร์กีสา
อืมมามามา
เราอีจ่าอีหันอะไร
รักกันรักกันรักกัน
เห็นแล้ว
อืม
ไม่งั้นกูจะท้องอีก
ไม่เป็นไรนะ รักกันนะ พ่อขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจเนาะ
ครับ ครับก็สวยซึ่งมันเลยลูกซึ่งมันเป็น
พ่อขอโทษนะลูกเนาะตุ๊บตุ๊บกันหน่อยเนาะตุ๊บตุ๊บเนาะอืมพ่อขอโทษเนาะ
มันก็เด่นเด่นของดังเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ดังมันเป็นถุงตัวมันแตก
กันน่ะมันยานอีปัวโพกแล้วจะมือนั่น
โอ้
เออ
โอ้โอ้
ด่ามันอีกบอกว่าด่ามันอีก
เจ้าของน่ะไปมวนที่บุญบ่รู้หรอกว่าหมาอยู่นี่มันเลียนอีจน
ใช่ด่ามันอีกด่ามันอีกมันยานแห้งน่ะ
สิล่มสิตาย
ด่ามันอีกด่ามันอีกด่ามันอีก
ตัวหนึ่งอ่ะรถส้นตายอยู่หันเลยเห็นบ่
เมียรถส้นไต่เล่นมาบอกว่าด่ามันอีกด่ามันอีกเขายานมากับพวกด่ามันอีกด่ามันอีก
เออ ตัวหนึ่งเขาเห็นได้เปียก
เออด่ามันอีกได้
หน้าหมานี่
ได้ได้
บักแบ้งหน้าหมา
ด่ารถบ่แหงเงิน
ดีก็ไม่ได้
เฮ้ยเอามาเสยมาหาแบ่งแบงค์เร็วไป
สวยสวย
อู้ปากโคตรเหม็น สวยมาหาพ่อเร็วสวยค่ะมาหาพ่อเร็ว สวยน้องเบงเบง
ไม่ไปว่ามันปากเหม็นมัน
พ่อหันมาทางนี่
ปากมันเหม็นมันกับปากดีกว่าคน
หันมาทางนี่
อ่าคือตัวกับ
สวัสดี
ปากแดง
จะไปแล้วดูดูท่านั่งก่อนพี่น้องเออโคตรเท่อะ รอรออยู่ว่าจะค่ำอะว่าไง
ทำไมนั่งอย่างนี้ไอ้หำต้น
ว่าไงยาย
หำต้น
ว่าไงอย่าว่าไงยายหน้าลิง
ที่บอกใครนะ
ยายหน้าลิง
เออนี่ ไปเอาอยู่ใกล้ๆเงี้ยอีผู้ข้ามบุญ
ใคร
บักอันเนี้ย
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลย
ว่านั่งเรียน